สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับปีดวงในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับปีพุทธศักราช 2568 นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี 3สำรับในการพยากรณ์เรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานะครับหมอยศได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เป็นชาวราศีกันนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนนะครับจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ คำพยากรณ์อะไรที่ไม่ดีนะครับก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะครับปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับปีพุทธศักราช 2568 นี้แหละครับชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลไปในแนวทางใดนะครับที่ไพ่อยากจะบอกออกมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อผ่านมาทางไพ่นะครับให้ท่านได้พอได้รู้แนวทางนะครับว่า ปีหน้านะครับการงานธุรกิจของชาว ราศีกันลัคนากันจะเป็นใดแบบใดนะครับ เดือดสั่นขึ้นมานะครับไพ่ใบแรกก็ถือว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้เป็นปีของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับกับการงานธุรกิจที่ได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีความสำเร็จที่มีเข้ามาอย่างมากมายนะครับสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในการที่จะเกิดความสำเร็จและก็นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องให้กับ ผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับเป็นปีแห่ง การได้รับความเจริญเติบโตพัฒนาในทิศทางที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเป็นปีหน้าฟ้าใหม่ที่สดใสให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับถ้าที่ปีผ่านๆมานะครับชาวราศีกันลัคนากันนั้นก็อาจจะเจอกับสภาวะอะไรที่เป็นเรียกว่า ต่อเนื่องกันมาหลายๆปีนะครับหลายๆท่านที่เจอกับสภาวะปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรบางท่านก็เหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยล้ากับเจอกับอุปสรรคมามากมายนะครับแต่ปีหน้าฟ้าใหม่นี้เป็นปีที่ท่านจะได้รับการพลิกสถานการณ์นะครับไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์กับความสำเร็จด้วยความเป็นเดอะซันนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาวลัคนากันราศีกันนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับกับความสำเร็จที่จะได้ยกระดับความเติบโตขึ้นมานะครับเป็นสู่เส้นทางของการที่จะมีคุณค่าสู่การที่จะ ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ก็เรียกว่าในตลอดทั้งปี 12 เดือนนะครับก็แทบจะทั้งปีเลยนะครับไพ่เลข 11 นะครับก็เป็นเรียกว่า ไม่ต่ำกว่า 11 เดือนนะครับที่ท่านจะสร้างรายได้รายรับยกระดับความเติบโตเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะสร้างผลงานกับความสำเร็จนั้นแล้วก็ยกระดับทางการเงินนะครับขึ้นมาในเรือนของกดุมภะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่เกิดจากความสำเร็จนะครับก็ดึงดูดเข้ามานะครับเมื่อชีวิตการงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก็ย่อมจะส่งผลทางการเงินนะครับก็มาเติมเต็มยกระดับความรุ่งเรืองนะครับมั่งมีสีสุขมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้กับผลรายได้รายรับผลประโยชน์ที่มีเข้ามา ในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับอะไรที่เป็นการลงทุนใหม่ๆก็จะสร้างผลประโยชน์ผลรายรับผลสำเร็จเกิดขึ้นที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวราศีกันลัคนากันในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับมีอะไรก็มาเซอร์ไพรส์นะครับ เด็กถือเหรียญแล้วก็มาเด็กถือถ้วยนะครับได้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างที่กล่าวหรือได้เรียนรู้อะไรเข้ามาใหม่ๆเพื่อมาพัฒนานะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสได้มีงานทำเข้ามาแม้ท่านจะไม่เคยทำงานมาก่อนไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่ท่านเตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในปีที่ผ่านมาและยังไม่ได้ดำเนินการนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านจะได้โอกาสนะครับในการที่จะนำมาสร้างให้เป็นรูปธรรมขึ้นแล้วก็ดำเนินต่อไปยกระดับความเติบโตต่อไปนะครับไปสู่เส้นทางของ ความสำเร็จรุ่งเรืองเข้ามา สังคมก็เปิดโอกาสดีๆนะครับให้กับชาวราศีกันลัคนากันในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับท่านจะใช้ความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับในการพิจารณาในการวางแผนนะครับเพื่อป้องกันอะไรที่จะส่งผล ให้เป็นกระทบต่อเศรษฐกิจต่อ ธุรกิจการงานของท่านก็ตามนะครับหรือใครที่มีเรียกว่ามีธุรกิจการแข่งขันนะครับที่จะทำให้อยู่ในช่วงของการต่อสู้อะไรก็ตามนะครับท่านจะมีการใช้ดุลยพินิจคิดแก้ไขหรือการวิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับมองถึงปัญหาอะไรก็ตามที่จะมาโจมตีนะครับจะทำให้เป็นปัญหาก็จะมีการกำจัดปัญหานั้นออกไปนะครับแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะเสริมสร้างศักยภาพให้มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเข้ามานะครับ แล้วก็กล่าวถ้วยนะครับความสำเร็จที่จะมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับการร่วมแรงร่วมใจของหัวหน้าลูกน้องก็ตามนะครับในทีมงานก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ สู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับลูกน้องก็อยู่ในการ ปฏิบัติที่รับผิดชอบหน้าที่ที่ดีนะครับผู้เป็นหัวหน้าก็เจ้าของกิจการก็ ปกครองผู้เป็นผู้ ลูกน้องลูกจ้างด้วยความรู้สึกที่ จิตใจแจ่มใสเบิกบานนะครับก็ทำให้มีการร่วมแรงร่วมใจไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่เดทนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาเป็นอริเป็นศัตรูให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับไม่ว่าปีนี้จะเข้ามาก็ตามนะครับในอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเป็นอริที่จะมาบั่นทอนในหน้าที่การงานธุรกิจหรือปีที่ผ่านๆมานะครับอะไรที่เป็นตัว สำคัญที่เป็นศัตรูอริที่ทำให้การเติบโตไม่ไปสู่เป้าหมายสถานการณ์นั้นจะมีการตัดจบนะครับมีการแก้ไข ออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิกฤตเปลี่ยน โอกาสใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับยกระดับความเติบโตต่อไปที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับพลิกสถานการณ์อะไรที่มันไม่ส่งผลที่ดีนะครับก็จะมามีคุณค่าในความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันที่มีเข้ามานะครับซึ่งบางทีที่ทำเลหรือที่อยู่ในที่ผ่านๆมานั้นบางทีอาจจะไม่อำนวยในเรื่องของการที่จะไปสู่ความสำเร็จก็ตามนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับเพื่อไปสู่ทำเลใหม่ที่ดีใหม่ที่จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับที่จะ ตอบโจทย์ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสของการโยกย้ายนี้บางคนไปต่างถิ่นต่างแดนโอกาสถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่จะมีเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการพัฒนาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับบางคนก็ไปทำธุรกิจในต่างประเทศบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะ จบในเรื่องของตำแหน่งในประเทศนะครับแล้วก็ไปรับหน้าที่ในต่างประเทศในการ หน้าที่การงานของท่านได้เช่นกันนะครับหรือบางท่านก็ไปลงทุนหรือไปขยับขยายในเรื่องธุรกิจในต่างประเทศเกิดขึ้นที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ยกระดับความเติบโตนั่นเองนะครับจากเคยธุรกิจที่ทำในวงแคบๆในจังหวัดในประเทศก็ ระดับต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ทำให้เติบโตมากยิ่งขึ้น กว่าที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็ท่านก็มีมากมายกับออเดอร์เยอะๆนะครับกับการงานที่ต้องตะลุยเรียกว่าปีหน้า ฟ้าใหม่นี้นะครับชาวราศีกันลัคนากันแทบจะไม่ได้พักได้ไม่ได้ผ่อนก็ว่าได้นะครับที่บางทีนั้นท่านจะต้องตะลุยงานตลอดทั้งปีนะครับในการที่จะผลิตเร่งผลิตนะครับเร่งการให้บริการอะไรก็ตามแต่นะครับหรืองานอะไรที่รับผิดชอบนะครับที่มีหน้าที่ตำแหน่งต่างๆที่มีงานก็มาล้นมือนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้พักผ่อนก็ว่าได้นะครับที่จะต้อง รับมือเคลียร์งานให้เสร็จให้ทันตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าเหนื่อยก็คุ้มค่ากับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็การเตรียมการโครงการอะไรใหม่ๆอย่างที่กล่าวนะครับบางทีท่านอาจจะมีการเตรียมโครงการก่อนหน้านี้2ไม้เท้านะครับที่บางทีมีการเตรียมการโครงการวางแผนเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ดำเนินการก็ได้โอกาสนะครับในการที่นำมาเริ่มต้น ในการที่จะ ดำเนินการในปีใหม่นี้นะครับที่จะรุกคืบหน้าต่อไปรอในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับก็หุ้นส่วนก็มาสนับสนุนนะครับก็มาร่วมหุ้นลงทุนก็ทำให้ท่านนั้นมีการ ผลิตมีออเดอร์มากขึ้นเพราะว่ามีการขยับขยายเติบโตกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไปเรือนที่9นะครับ แม้จะมีปัญหายุ่งยากอะไรก็ตามนะครับที่ปีหน้าฟ้าใหม่นี้เข้ามาก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถในการที่จะจัดการไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับนะครับในเรือนที่10ไพ่10ดาบนะครับอะไรก็ตามแม้จะเป็นความขัดแย้งเข้ามานะครับเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้น จะได้รับการตัดจบลงนะครับแล้วก็พลิกสถานการณ์สู่การเริ่มต้นสู่เส้นทางที่ดีไปสู่ความสำเร็จนะครับเพราะว่าไพ่ใบต่อมาก็คือ9เหรียญนะครับที่จะสำเร็จสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภกับความเติบโตในธุรกิจต่างๆไม่ว่าท่านจะไปลงทุนใหม่ๆอะไรก็ตามไปร่วมหุ้นลงทุนขี่แขนงก็ตามนะครับหรือในหน้าที่การงานที่ได้รับการพิจารณาเติบโตอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะส่งผลในเรื่องของเป็นปัญหามีทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดเห็นไม่ลงรอยกันหรือไม่เป็น ในทิศทางที่สร้างสรรค์อะไรก็ตามที่จะมีเข้ามานะครับแต่จะรับการพัฒนานะครับด้วยความเป็นเดอะซันสถานการณ์นั้นจะรับการแก้ไขนะครับแล้วก็พัฒนาท่านมีพลังนะครับมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนไปแต่สำหรับใบที่3ในเดือนของที่12นะครับมีพลังเข้มแข็งนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ประดุจดังแรงม้านะครับในการที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับได้รับการแก้ไขตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีความมั่นคงในเรื่องการงานธุรกิจเติบโตรุ่งเรืองแค่ไหนก็ตามนะครับก็ย่อมจะมีนะครับในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับไม่ว่าการงานธุรกิจการแห่งใดก็ตามนะครับใช่ว่าจะ สำเร็จมั่นคงแล้วก็จะมีแต่เรื่องราบรื่นตลอดไปนะครับก็ในความรุ่งเรืองในความมั่นคงนั้นก็ย่อมจะมีอุปสรรคปัญหาแก้ไขจัดการอยู่ร่ำไปนะครับแต่ก็สามารถแก้ไขตัดจบ ได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับพลัง passion ในการทุ่มเทก็ทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งโชคลาภในเรื่องผลประโยชน์ผลรายรับรายได้นะครับพอไพ่บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับทั้ง9ถ้วย9เหรียญนะครับที่นำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่ เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ท่านนั้นได้ก็มามากมายนะครับเมื่อออเดอร์มีเยอะการให้บริการมากมายเติบโตมากกว่าเดิมเหน็ดเหนื่อยกับการทุ่มเทขยันหมั่นเพียรนะครับก็ยกระดับรายได้รายรับเข้ามาที่มีมากขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นยกระดับของความเติบโตชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยความเป็น The Sun กับไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้น นะครับไม่มีบ่งบอกอะไรในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับกับการ ไพ่ที่จะบ่งบอกถึงความเสียหายนะครับมีแต่แม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ตามก็สามารถตัดจบได้ในทิศทางที่ดีและก็เริ่มต้นใหม่ๆของการเริ่มโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีกันลัคนากันนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินอย่างไรก็ตามผลงานที่มีความสำเร็จมีการพัฒนาเติบโตก็ย่อมจะมีรายได้รายรับเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่การเงินเข้ามาแล้วท่านจะดูแลการเงินอย่างไรนะครับการเงินเข้ามาในแบบไหนมีอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ด้วยนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับว่าการเงินของท่านควรจะรู้อะไรบ้าง ยกระดับความเติบโตนะครับการเงินที่มีเข้ามามากยิ่งขึ้นก็อย่างที่กล่าวนะครับการงาน ในเรื่องที่2นะครับที่ความสำเร็จเกิดขึ้นยกระดับความเติบโตก็การเงินก็เข้ามาทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านยกระดับทางการเงินสู่ความเติบโตปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านจะเห็นคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับมีการใส่ใจในการที่จะให้งานเติบโตที่จะสร้างรายได้รายรับมากยิ่งขึ้นแล้วก็เมื่อเงินเข้ามาแล้วท่านจะใส่ใจในเรื่องของคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นมีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับใครที่ไม่เคยเก็บเงินไม่เคยเก็บออมอะไรปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านก็จะมีความรู้สึกในการที่จะรักเงินมากยิ่งขึ้นนะครับให้เงินรักเรา นะครับถ้าเราไม่รักเงินเงินก็ไม่ค่อยรักเราหรอกครับก็จะออกไปจากเราเหมือนกันเมื่อเข้ามาแล้วก็เมื่อเราไม่รักเขาก็ มักจะออกไปนะครับแต่ปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านจะรักใส่ใจมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เงินก็รักเราอยากจะอยู่กับเรานานๆนะครับก็เป็นการยกระดับความเติบโตทางการเงินให้เกิดขึ้น ให้กับชาวราศีกันลัคนากันนะครับการงานที่มาจากโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญกับการบริหารที่มีคุณภาพรับราชาถือไม้เท้าเส้นทางการงานนะครับโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์รายได้ตำแหน่งประจำนะครับที่มีการยกระดับเติบโตมากยิ่งขึ้นมีระดับเงินเดือนที่โตมากกว่าเดิมที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับยกระดับเงินเดือนเติบโตมากยิ่งขึ้นนายจ้างเพิ่มค่าจ้างมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ การเงินเข้ามาจากการงานนะครับที่มีความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะครับ เด็กถือดาบนะครับ ท่านจะมีความเชื่อมั่นนะครับในการที่จะหาเงินในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่ท่านต้องระมัดระวังพอสมควรเช่นกันอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายที่มีเข้ามาเกี่ยวกับ บริวารต่างๆหรือบุตรหลานของท่านนะครับที่อาจจะสร้างรายจ่ายให้เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็ตามนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านได้มีรายจ่ายเพิ่ม ในปีหน้าฟ้าใหม่นี้เช่นกันนะครับอย่างไรที่มีสัตว์เลี้ยงมากมายก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องดูแลบำรุงนะครับให้ สัตว์เลี้ยงของท่านมีความสุขมีความเบิกบานอยู่ดีกินดีเหมือนกันก็มีรายจ่ายออกมาในการรักษาพยาบาลอะไรก็ตามแต่ในการดูแลนะครับก็เป็น รายจ่ายที่มีนะครับหรือในเรื่องของบุตรหลานก็ตามนะครับที่อาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางทีเรียกว่าลูกหลานที่เป็นคนโปรดของท่านนะครับที่อาจจะไปสร้างสถานการณ์อะไรที่ทำให้มีการเสียเงินโดยความดื้อด้วยความไม่ค่อยเชื่อฟังเราด้วยก็ได้นะครับที่อาจจะมีทำให้มีรายจ่ายในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ ที่อาจจะต้องสอดส่องคอยดูแลนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเงินของท่านจะมีเข้ามาอย่างมั่นคง ราชินีถือเหรียญนะครับที่ผลประโยชน์เข้ามาในรายรับรายได้อย่างต่อเนื่องทั้งราชาถือไม้เท้านะครับที่กัดการบริหารงานอย่างมีความสำเร็จมั่นคงราชินีถือเหรียญนะครับที่มีผลประโยชน์เข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็ทำให้มีเงินสะสมเก็บออมมากยิ่งขึ้นในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับจากราศีกันลัคนากันนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ8ดาบนะครับขึ้นมาไอ้ท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้อะไรที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าท่านจะใช้จ่ายเงินในการลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับที่ถ้าไม่มีความกระจ่างชัดก็ตามนะครับถ้าไม่ได้เป็นโครงการที่ท่านคิดวางแผนอะไรเอาไว้เองนะครับในการที่จะนำเงินไปลงทุนนั้นนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยเพราะบางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ไม่กระจ่างชัดนะครับในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรก็ตามหรือการไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นผู้ใดนะครับบางทีปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านมีเงินเข้ามามากมายนะครับแล้วก็มีผู้ที่รู้นะครับว่าระดับการเงินของท่านมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็จะมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยนะครับให้ช่วยเหลือทางการเงินหรือมาขอหยิบยืมเงินหรือมา ท่านมีเรียกว่ามีเครดิตมากยิ่งขึ้นก็อาจจะทำให้ท่านไปช่วย รับรองช่วยค้ำประกันอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะระมัดระวังในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับไม่ควรที่จะตัดสินใจโดยลำพังนะครับถ้าว่าจะดำเนินการทางการเงินในเรื่องใดก็ตามนะครับควรจะปรึกษาหารือนะครับเจรจากับคนที่ไว้ใจได้นะครับในการที่จะคิดไตร่ตรองด้วยความรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามในปีหน้าฟ้าใหม่นี้การที่จะเจรจาอะไรก็ตามนะครับในการปล่อยสินค้าอะไรออกไปหรือการที่จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่จะมีส่วนแบ่งส่วนเปอร์เซ็นต์ผลรายได้รายรับโบนัสอะไรก็ตามนะครับค่าคอมมิชชั่นอะไรก็มาก็จะเกิดความคล่องตัวทางการเงินที่มีเข้ามาการค้าการขายในเชิงพาณิชย์นะครับก็จะมีผู้เข้ามาอุดหนุนนะครับมีทำให้ยอดขายสู่เป้าหมายหรือเกินเป้าหมายนะครับหรือการบริการใดๆก็ตามนะครับมีผู้มาใช้บริการรับบริการมากยิ่งขึ้นก็ทำให้การเงินเข้ามานะครับทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จในหลายๆด้านก้าวเหรียญนะครับสู่เส้นทางของความมั่งมีสีสุขในการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทางธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาให้กับท่านด้วยความคล่องตัวในวันต่อวันนะครับที่สร้างผลรายได้ได้รับความ เติบโตที่ดึงดูดเงินเข้ามาในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีทางการเงินให้กับชาวราศีกันลัคนากันนะครับแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของเรื่องที่หนึ่งก็คือไอ้สอดส่องดูเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านนะครับที่อาจจะทำให้มีรายจ่ายอะไรเพิ่มเติมขึ้นเข้ามานะครับแต่ว่าในเรื่องของการดูแลบริวารต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะมีรายจ่าย เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ระมัดระวังก็คือในเรื่องของการจะลงทุนใดๆถ้าไม่กระจ่างชัดนะครับ ไม่ควรที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับให้ท่านพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเงินทุนเงินก้อนที่จะก่อนจะไปลงทุนอะไรนะครับให้เก็บออมสะสมไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับอย่า พลีพลามในการที่จะไป ให้กระยืมหรืออะไรก็ตามแต่หรือไปรับรองอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ควรที่จะตัดสินใจเพียงลำพังก็ควรที่จะปรึกษากับคนที่ไว้ใจได้นะครับที่ให้ข้อคิดในทิศทางที่ดีที่ก่อนที่จะเราจะตัดสินใจอะไรออกไปก็จะทำให้เราเซฟเงินให้มีอย่างมั่นคงอย่างคุณค่าในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการเงินก็จะเข้ามาจากความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องธุรกิจนะครับแต่ในเรื่องของทางโชคลาภนั้นในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ชาวราศีกันลัคนากันนั้นก็อาจจะแทบจะมองไม่เห็นในเส้นทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นนะครับที่เงินก็มาแบบพลุกๆบางคนก็อาจจะพอมีบ้างนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะพอได้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันแต่อาจจะไม่มากมายนะครับโดยความเป็นราชินีถือเหรียญและก็เด็กถือเหรียญนะครับอาจจะเข้ามาพอได้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนมากการเงินนั้นจะมาจากในเรื่องของการบริหารการงานธุรกิจนะครับที่มีความเติบโตมั่นคงและก็รุ่งเรืองนะครับพัฒนาเติบโตและก็สร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามายกระดับต่างการเงินสู่ความ รุ่งเรืองสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีนะครับที่มีความสำเร็จหลายๆด้าน ต่างการงานของท่านนะครับทั้ง ไพ่ที่บ่งบอกถึง9เหรียญนะครับที่บ่งบอกถึงการเงินให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเงินนะครับที่ป้ายใต้สำรับก็บ่งบอกถึง9เหรียญเช่นกันนะครับที่ยกระดับความเติบโตนะครับทั้ง เด็กถือเหรียญนะครับทั้งการงานแล้วก็ทั้งการเงินนะครับที่ขึ้นมาเหมือนกันก็ทำให้ยกระดับทางการเงินสู่เส้นทางของร่ำรวยเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับในปีหน้านี้นะครับจากราศีกันลัคนากันนะครับว่าความรักของท่าน จะเป็นไปในรูปแบบใดในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ครับ The Devil นะครับการคลั่งไคล้นะครับด้วยความเสน่หาเข้าหากันนะครับแต่คนที่คบกันหรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีความรักที่ห่วงใยซึ่งกันและกันมีเติมพลังแห่งความเสน่หาเข้าหากันถ้าอยู่ไกลกันนะครับก็ มีความ ส่งพลังแห่งเสน่หาถึงกันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆที่ดูแลถ้าอยู่ใกล้กันก็เติมพลังแห่งความชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์นะครับที่เติมพลังแห่งเสน่หา เข้าหากันอย่างต่อเนื่องนะครับการดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเหมาะสมจัสติกนะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการจดทะเบียนสมรสอะไรในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับคนที่คบกันก็มีโอกาสนะครับในการที่จะจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับถ้ายังไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็อาจจะมีนะครับจูงไม้จูงมือกันไปตกลงปลงใจที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการจดทะเบียนให้เป็นถูกต้องตามนิติธรรมตามกฎหมายเกิดขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะ มีพลังแห่ง ดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับถ้าว่ามีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับอาจจะไปพบกับความรักที่จะเกิดขึ้นคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็จะมีการได้เที่ยวกันบ่อยๆนะครับที่จะได้เจริญเชื้อกันนะครับแนวคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่ที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับ นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาทำให้กระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการเยียวยาแก้ไข ให้ออกไปนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับคนโสดปีหน้าฟ้าใหม่นี้ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับถ้าความรักเข้ามานะครับอย่าเพิ่งลุ่มหลงเสน่ห์ง่ายๆนะครับถ้าใครเข้ามาหว่านในเสน่ห์นะครับก็พิจารณาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับเพราะบางทีท่านอาจจะไปเจอคนที่เขามี ทะเบียนสมรสอยู่แล้วนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นให้ระมัดระวังด้วยความใส่ใจให้มีความกระตือรือร้นในการที่จะพิจารณานะครับอย่าเพิ่งผลีผลามในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปโดย เร่งด่วนนะครับซึ่งไกลมาหวานเสน่ห์แล้วบางทีไปตกหลุมง่ายๆอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับอาจจะไปเจอเป็นน้อยของใครเข้าหรือไปเจอกับคนที่ก็มี ผู้ควบคุมดูแลอยู่แล้วนะครับคนที่ก็มีครอบครัวมีพันธะทางกฎหมายอะไรอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่อาจจะเจอรักแบบนั้นขึ้นได้ด้วยนะครับส่วนคนโสดบางคนก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะพบรักต่างโลกสื่อ โลกโซเชียลโลกสื่อสารออนไลน์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็บางคนถ้าอยู่แบบโสดๆก็ควรที่จะ อยู่โสดๆต่อไปได้เช่นกันถ้าอาจจะบางทีก็จะเจอรักที่เป็นพิษอย่างที่กล่าวมานะครับบางคนก็ยังรักความเป็นโสดในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับไม่อยากมีข้อผูกมัดเพราะอาจจะกลัวว่ารักที่จะเข้ามาแล้วแต่ไม่เกิดความเหนื่อยล้าบ้างความท้อบ้างในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะ รักบางทีก็รักไม่รู้มีความสุขหรือรักมีความทุกข์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับ ชาวราศีกันลัคนากันก็ได้ที่มีเข้ามานะครับจึงอาจจะขออยู่แบบโสดๆไม่อยากมีข้อผูกมัดไม่อยากมีห่วงอะไรเข้ามาให้เป็นภาระนะครับก็อยู่แบบโสดๆผจญไปตามลำพังแม้จะตลอดทั้งปีก็ตามก็อยู่แบบโสดๆก็ต่อไป ก็จะเป็นลักษณะของคนโสดที่รักษาความโสดอย่างเหนียวแน่นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับปีพุทธศักราช 2568 ของผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับก็ขอให้ ชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ